มาแล้วอ่ะ ชัดมันชัดเนาะ
เออเห็นอยู่คนอยู่พุ่นเนาะ เบิ่งตรงนี้นานาเห็นนะวุ่นเห็นอยู่พุ่น
เห็นนี่ละถ่ายอยู่
มีท่านอยากโตบ่ ว้าเนาะหมู่หนึงมีท่านอยากโตเชื่อ
เห็นเลย
ชิมหน่อย ชิมก่อน ใส่มือเลยนะพี่น้องเอ้ย ทักทายสบายดี เอฟ ซี ไม่สุขุสุขคนเด้อมื้อนี้ก็มาพบมาพอกับสาวสิทาคือเก่าคือเดิมแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็สาวสิทาสิพาพี่พาน้องมา หาอยู่หากินสายเสจำพรอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มากัน สี่คนนะพี่น้องบ่แม่นบ่เบลแล้วก็บ่ละมอน เพิ่นมาตึกป่า ค้างแห่ตึกป่าแซมองพี่น้องเอ้ยส่วนสาวสิทาก็ มาผ่านป่าโกยนะมื้อนี้นะ มาผู้เดียว ผู้หญิงผู้เดียวนะมื้อนี้นะ มีครูพัดปางกล้วยนำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าสาวพ่อเพิ่นก็มีมามื้อนี้นะพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดโฮส่วนเป็นต้นยังมีท่านได้แล้วเนาะเฮาก็มากับเขาบ่ละม่อนกับบ่เบลนี่ล่ะ แต่ตอนนี้ก็เฮาก็ไปเบิ่งเขาเจ้าอัน ค้างแห่กันเนาะพี่น้องว่ามันสิถือหรือมีถือเนาะมันสิมานหรือมีมานเนาะเดี๋ยวเฮาไปกันเลยพี่น้อง มานอยู่บ่บ่ละม่อน
ฮะมาอยู่ได้
<laughs>
สบายดี
อ่า บ่ละม่อนเพิ่นตึกป่ากับบ่เบลกับบ่แม่นเป็นพี่น้อง
หมานอยู่
ได้ตัวบักใหญ่
ตัวใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยปลาละปลาเช่นะพี่น้องเอ้ยขี้มันน่ะแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยโน่คมคมโน่โน่มันมันพี่น้องเอ้ยมีคือแบบปลาเลงเขาเนาะ ตัวใหญ่เลย <laughs>
ๆเมื่อจะได้เลิกกินเนาะตัวใหญ่กระดอน
หลับบ่ พี่น้องปลาข้าเจ้าก็ได้หลายอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นค่อยก็สีเลาะลงเต้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย ไปพันปางโก้ยผู้เดียว มาแล้วเด้อพี่น้อง มาแล้วพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกแหกมานเลยพี่น้องนี่ ตัวปักใหญ่ใหญ่ ถือแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านละตู นี่พี่น้อง ถึกอีกแล้วถึกอีกแล้ว ถึกอีกแล้วพี่น้อง อืม ยินดองๆพี่น้อง คักเลย นี่ ไม่ใช่เอาไปนั่นพี่น้อง นี่ แล้ว คือคูบาทเลยพี่น้อง นี่พี่น้อง ผักแว่นเขาก็งามงามพี่น้องเอ้ยว้าว ผักอะไรพี่น้อง เราชิท่าเห็นโตเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขาแย่มันเลย นี่พี่น้อง ไหว เดี๋ยวเขาแย่เลย นี่ ไหว เข้าไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเขาเลาะลงเตอร์พุ่นละพี่น้องเอ้ย หากจะเลาะลงไป พันป่าอยู่ว่างเตอร์พุ่นละพออยู่ทางเนินนะมัน มันมีได้พี่น้องมันมีค่อยถือปลาเลยเนาะ เดี๋ยวเราไป ลองมึงวังที่เฮาอัน มากับสาวฟองสาวซอนเพิ่นหาก้อนนี้ถืออยู่เลยพี่น้องเอ้ย ป่าน้ำแห้งพี่น้องเฮาก็เลยซ้อนมึง ว้าว ว้ายว้าย แม่งเขาเก่ง ของแซ่บได้พี่น้องไอ้นี่นี่แม่งเขาเก่งนี่ ว้าย เห็นแล้วพี่น้อง ได้แล้วแม่งเขาเก่งพี่น้อง ไป ถือเลยพี่น้อง อืม เรา ถือสี่โต ว้าย ดองไปมาแล้ว ถือแล้วพี่น้อง ถือสองตัวง่ายง่าย ไม่ได้ไปแล้ว เลิกจะซื้อคุมันละมั้ง ได้แล้วไปเซเว่น นั่นตายปังกุ้ย
อืม ตายง่ายเดี๋ยวจะตะเก้าคือ
ตัวน้อยหน่อย
เรื่องย้ายไปพันมันก่อน
นั่น
มันเป็นคุ้นนะ
ชวนเขาบ้านม่อนมันก็เลาะลงมาน้ำเฮาเลยพี่น้อง นอนตึกป่าอยู่แต่เตอพี่น้องเขาชนเขาแล้วตึกเฮแต่เนอ ได้บ่บ้านม่อน
ได้ดอกคนมานทำ
มันมาเจ้า
อ่า
สิเลย
มานเติบได้
เยี่ยมมึงด้วย พี่น้องไอ้นี่
คืนจะต้องมีเท่ที่
โคโค่พ่อกินได้โคโค่เนี่ยนะ
เออ นั่นหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ยนี่ ปลาแห่เพิ่นก็ได้หลายอยู่ได้ปลา ว้าว บ่แม่นเป็นหมานได้พี่น้องบ่แม่นเป็นไง ปลา ดินดอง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 
จะมีแต่ได้ยิบจื้อ
นี่มาพี่น้อง
นี่นะ บ่ว่า
จองสมบัติว่ามา
พอแล้วบ่สาวตูบัดนี้
อะไรวะ
มึงคอยนะ
คอยไปสิยิงสมอยอยู่ซ่าน
บ่แล้วตั้งแต่ซอนมานี่เหาะได้บ่สาว อืม
ของยาก็ได้หลายพี่น้องเอ้ยนี่ มีแต่ต้นใหญ่ๆเด้อของเพิ่นได้ เพิ่นกระเท้าแล้วเนาะแห้งกันตักขี้ดินกะ ตักน้อยกะเมยแล้วกะหาได้ตัวใหญ่กะคอยได้พี่น้องเอ้ย นี่ ถือแล้วบ่ เชิญนะแล้วไปเชิญนั่น
ปลากระป๋อม
ปลากระป๋อง
ควายอยู่
เล่นไปละ มานี่แล้วพี่น้องเอ้ยมานี่แล้ว ฮั่น หลุดแล้วตัวนั้นน่ะ เห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถึกอีกแล้วพี่น้องฮั่นหลุดไปแล้วพี่น้อง
เบิ่งกะเอ้าเอ้า
สามสี่ตัว
<laughs> มานสำคัญพี่น้องเอ้ยอยู่พี่ เด้อเด้อไปอ้อมไปเด้อ มาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปเลยไปเลย นี่นี่นี่นั่นเป็นหน้ามันนะ
ไปใช่
โอ้ยเฮาเครื่องเดียวนี่ปลาเบาเบลกับเบาแม่นเพิ่นแล้วก็ ปลามอนเพิ่นตึกแห่เนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิปั่นกันได้วันนี้ได้ ช่องโต้
มีโชคนะ
ลีเด้อเนาะ
ผู้จักที่ว่าปรากฏ
<laughs> พี่ชงใจไปจักปรากฏปรากฏก็ได้ช่องโต้กับ จักพูดเฮ็ดจักพูด
สอง
ช่องพูดบ่
อืม
เอาเห็นตัวนี้เลยแม่เอาไหม
เลอ
แฮ่
ยังเห็นตัวใหญ่
มันมีเครื่องนมเยอะได้ <laughs>
ทุได้มันเยอะได้
การไปเชื่อฉีดซิลิโคนนี่วะ
เจ้ามีลูกโทษได้ อันเลิกก็เอา
บ่แม่น
เอาเลิกเอารถแม่ได้
จะได้ตัวเลือกก็เอา
อยากชุมเฮาปั่นป่าเป็นทีบร้อยเนาะทุกคนกะชุมเฮากับซีเมอร์เมอร์แล้วพี่น้องไอ้บ้านนี้นะ บอลมอนกับเมอร์เฮ็ดกินเฮ็ดบอลมอนส่วนค่อยกับเมอร์บ้านป้าพุ่นละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินเพิ่มมันนะเฮาไม่ได้กินชุ่มนะมื้อนี้นะ เดี๋ยวเฮาเมอร์เลยพี่น้อง
ป่าบ้านโคกเชื่อชื่อบ้านโคกเลยวันนี้นะ
ตอนนี้เฮาก็มาฮอดแคมบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ แม่นก็พายมองไปก่อนว่าแม่นกะ เห็นคนนำก็เยอะนำละ หิวนำหิวหญ้าพี่น้องเอ้ย ตอนไปแดดฮอนลี ก็มาเริ่มทีบร้อยแล้วทุกคน เอา มาตาลมาฟาไอ้ก่อนผมนี่
มาตันอ่อน
ตาลอ่อน อันอาบน้ำมันยังนี่
ยัง
ถ้าไม่อาบบ่บอ พ่อโชกรอ
เยอะ
โอ้เด็กน้อยอันนี้ ปลาเขาก็ได้ละอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ฟังตันอ่อน
เขาก็ชิมาเทพปลาเนาะ เทพปลาเนาะ ปลาเขากะ อันนี้ปลา บอเบ้เพิ่นตึกแห่พี่น้องเอ้ย อันเฮากับแบ่งเฮาย่าเฮาลายลายเติบเฮาเอาปิ้งนึงนะอันเพิ่นปิ้งนึงเพราะว่าเฮามีปลาพันธุ์แล้วพี่น้องเอ้ย เพิ่นปลาพันธุ์ก็มีปันเฮาเพิ่นเนาะ ปั่นแต่ พวกปลาตึกแห่ปลาพันธุ์เฮาเอามากินโดยเฉพาะ เฮาจะแบ่งเขาเพิ่นเลยนี่ ปลาช่วงนี้ปั่นเฮาย่ากะบักหลายๆนึง แซ่บบ่มาตานนะ
ครับ
อ่ะเฮาฮักกับบัดนี้ละฮะ นำมีอาบผมกะหกอักก้อย ที่ลายอะไร หลังจากค่อยอาบน้ำอาบท่าพี่เลยเรียบร้อยแล้วกับพี่น้องเอ้ย กะเบาเบี้ยเพิ่น ย่างปลาท่าพี่น้องเอ้ย ปลาตึงแห่เฮาจะย่างเอาพี่น้อง จี้พร้อมกินพร้อมพี่น้องเอ้ย แล้วเรากินลาบปลาไม่แซ่บดอกจี้พร้อมกินพร้อมมันนะ
ยิงเข้า
เพราะเฮาไปแต่บ่ายสอง บ่ายสองครึ่งพี่น้องเอ้ยเฮาไป หากินอยู่เซ่นะพี่น้องเอ้ย กูจะได้มากกะ มาฮอดเฮิรนกะหกโมงพอดีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็บอเบ้เพิ่นตัดโหนะทุกคน เดี๋ยวเฮาก็สิมาล้างพี่น้องเอ้ย เฮาจะลาบนะล้างให้มันแบบ ให้เลือดมันออกเนาะพี่น้องส่วนมากก็มันมีมีเลือดดอกอันนี้ บายนี่ ซีนท้องลาย พอลาบมันจะแซ่บเดี๋ยวใส่สิท่าสิลองลาบเบิ่งมานี่นะเพราะว่าเวลลาบสู้กินใส่ยากลาบมันเป็นเนาะพี่น้องเอาแกงเอาพี่น้องส่วนมันนี้ คอยเฮอบอเวลพันลาบสู้กินนะเขาเอาลาบแซ่บพี่น้องไอ้ปลาปลาหางโก้ยนี่นะ หางโก้ยหรือว่าปลาพันธุ์เนาะพี่น้อง บ้านใจท่าเขาเอิ้นปลาหางโก้ยพี่น้องส่วนบ้านเบ้งเขาเอิ้นปลาพันธุ์เนาะ เอิ้นแต่ละบ้านก็เอิ้นมีคือเดียวพี่น้องปลาก็ยังมีมีท่านในตายก็หลายพี่น้องเอ้ย
เบตุนเบอันเบอันเจ้าวอจีกินตกกีรางแล้ว
จูมีตายเนี่ยจูตายมันจะ กลายเป็นท้องของลูกมันแรงอยู่ จูนั่นมีตาย มันจะถ้วยให้เราล้างแล้วแล้วพี่น้อยนะ
ช่วงเราล้างสะอาดสะอาดแล้วก็เราก็สิฟักกะ เสียงเราก็เปลี่ยนไปนิดนึงเพราะว่าเป็นหวัดพี่น้องมีสบาย แข้งแดดมื้อนี้ ผักไว้ขี้แว่นพี่น้องเอ้ย เก็บมา กินกับแกงหน่อไม้มื้ออื่นเนาะ เราก็สิกินกับลาบปลาก็ได้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราแบ่งเอา ไปล้างสะอาดสะอาดน้ำต้มเราก็ พดแล้วพี่น้องเอ้ยเราก็สิปรุงให้มันเย็นเลยเนาะพี่น้องหลังจากเราฟักแล้วก็พี่น้องเอ้ย เราก็สิเอามาตำเอาเนื้อปลามาตำให้มันนั่นเละๆคักๆนะพี่น้องเอ้ย เราก็สิเอาน้ำร้อนที่ต้มเมื่อกี้นี่ละพี่น้องเอ้ย หะมันพี่น้องเอ้ยหะผักแว่นเนาะ เพิ่นสิอยากกินกับมัน ลาบปลาได้ผักแว่นก็เฮามีผักกินกับมันนี่มีแต่ผักแว่นกินกับ
แซ่บเลย
เอ๊ะผักแห้งแน่อยู่ในอย่างนี้แม่นดีเลย ก็คือลาบเหนียวพี่น้อย
ข้าวโคพี่น้องไอ้นี่เจอเม็ดแล้วนะชูแจ๊กแจ๊กนะ ถูดพอละ ชิมอีกที อืมแซ่บละ เฮาลนเฮิรน บกรกับสปาไอชุดาเป็น ส่วนเฮาน่ะกินลาบดิบเนาะ อืมแซ่บเลย มาเพิ่น ของอยู่ของกินเท่ากับพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย มามากินข้าวแรงกับครอบครัวกับชาวชีเด้อ อ่ะ คนทางคนละ
หอย
อืมปลาปิ้งนี่
จุหอย
กินปลาปิ้งนี่ เยอะหอยละ หอยมันท่านแก่ง อื่นไม่แก่ง
หลุดแล้วนะ
กินปลาปิ้งเพื่อ ฮ้อน น้ำเนี่ยมันแซ่บอะไรยาวอะไรนะ
แม่แม่ก็บ่ใจเฮากิน
ของอะไร
อิ่ม
เอาเหอะ แม่แม่ก็บ่
อืมอิ่ม
ยาวบ่
อืม
ยาวพูดก่อน แทนเครื่องช่วงค่ะ
หายง่ายเลยก่อนเลย
อ่ะหลังจากใส่ท่ากินข้าวกินน้ำเป็นที่เรียบร้อยเนาะทุกคนกะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้เด้อทุกคนคลิปหน้าพบพอเดี๋ยวไม่ขอบคุณผู้ติดตามรับชมตลอดมา บ๊ายบายบายไปก่อน